อันนี้คือดอกลาเวนเดอร์ทุกสีเลยค่ะทุกคน งามหลายค่ะตรงนี้ ลาเวนเดอร์ เป็นงามค่ะ ไปให้เบิ่งจุๆไปเลยนะคะ อันนี้ต้นบักบักนาว มึงด้วยค่ะมึง มึง บักนาวสีบ้านเฮาเด้เนาะ นี่ค่ะไปพาไปเบิ่งผักกัน ป๊าดมึงนี่ นะ บักนาวสีบ้านเราดูค่ะ บักสม ต้นกล้วยก็มีค่ะ พี่พี่เบิ่งอันนี้โหระพาเลยค่ะ โหระพาทั้งนั้นเลยโหระพาบ้านเฮา ไทยบ่ซื้อเลย นี่ค่ะเบิ่งค่ะร้านใหญ่ค่ะ นี่จะถ่ายให้เบิ่ง นี่ค่ะ ไปค่ะไปเบิ่งข้างในจ้านี่ อันนี้จะเป็นบอนไซ นะคะ ต้นข่อยต้นนั้นก็มีบ้านเฮาเด้ นี่คืออันนี้เป็นโซนตกแต่งนะคะ นี่ค่ะ งามนะ โซนตกแต่ง อืม เตาก็มี เบิ่งค่ะ งานตกแต่งไปค่ะไปจ่ายเงินกันกลับบ้าน
Kannst ja sagen, es ist Chef.
อย่า สวยไหมคะทุกคน อืม แม่อยู่ไหนก็อยู่นั่นจ้าจ้าจ้าผักบุ้งแม่ค่ะลูก พี่พี่เบิ่ง แดดแดดออกบ่ทั่วฟ้า นะคะลมแห้ง เปิดซะซะพาน้องมาย่างค่ะ อากาศหนาวนิดนึงค่ะต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตด้วยนี่ เบิ่งนะซะซะเล่นกับ เบิ่งซะซะ พาน้องมาย่าง ซะซะ come to mommy. You come here. Come, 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 my jet. You come to mommy. You come. ไฟ มาไฟ นะจ๊ะจ้า Guck mal. Sasa mit der Kuh zusammen.
Ich ich das Alter.